เขาอาจจะกำลังพิมพ์ เราจะรออย่างมีสมาธิใจจดใจจ่อเขาอยู่ไหม
ปลากินเบ็ดวันไหน
มาตรงนู้นก็ได้หนูไปหมดอ่ะคอยดู
พอแล้วหมดแบบแล้วเนี่ย
อันนั้นคือใครอ่ะข้างหน้าน่ะหมด map อะไรอุ้ยคนเต็มเลยว้า
โอ้
ว
หมดแบบแล้วหมดแบบแล้ว
อุ้ยม่อนตัวหนักอ่ะเดินช้าเลยเนี่ย
เอ้าก็มาอุ้มเองค่ะ
อุ้ยสุดสวยสุดหล่อพี่ครับพี่ครับพี่ครับรบกวนหน่อยได้ไหม
ไม่ได้จ้า ไปขายซาลาเปาที่อื่นจ้า
นี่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 คนคนวันนี้วันเกิดคนข้างหลังหนู happy birthday ให้หน่อยได้ไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย Happy birthday Happy birthday summer day to you อะเอะอะเอะเอะ Happy birthday summer day to you อะเอะเอะเอะ Happy birthday summer day to you Happy birthday summer day to you
จะเปลี่ยน map นะเนี่ยหนูจะเข้าทุก map เลย
เข้าไปใกล้ๆหน่อยกดซื้อไม่ได้
เฮ้ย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 พี่ครับพี่ครับ happy birthday อีกรอบนึงครับ
โอ้โหอยาก
ฮะ
มา
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
พี่ครับพี่ครับวันนี้วันเกิดคนข้างหลังผม happy birthday หน่อยได้ไหมครับ
แม็ก
Happy birthday พี่ Happy birthday ครับ Happy birthday พี่เฮียเอาน้ำลายไปเลยเต็มไมค์
โอ้โหเช็ดไมค์ก่อนก็ได้นะแม็กพี่พี่ว่ากลิ่นแปลก
รุ่นนี้พูดแถมกลิ่น
อุ้ยบอดี้คิตตี้เสียงมาเวลสุดๆเลยพี่
พี่พี่ชิโน่พี่ชิโน่ happy birthday หน่อย
ขอใหม่ดิขอใหม่ดิขอใหม่ดิ
บอดี้คิตตี้เสียงมาเวลมากเลยค่ะ
วันนี้วันเกิดคนข้างหลังผม happy birthday ให้หน่อยได้ไหม
Happy birthday ครับพี่ชายขอให้อ้วนๆนะ
ขอบคุณค่ะ
สุขสันต์วันเกิดครับ
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
พี่ birthday ม่อนหน่อยวันนี้มันเกิดม่อน
วันเกิดวันเกิดม่อนเหรอ
ใช่
Happy birthday to you เออเออ
เลยดิอย่า
Happy birthday to you เออเออ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เฮ้ยร้องร้อง happy birthday ให้พี่เราหน่อยดิข้างหลังอ่ะ
Happy birthday to you
Happy birthday to you
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีเอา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 
Happy birthday to you อ้าวตั้งนะโมนะ
อ่ามามาพร้อมพร้อม
อ่าข้าวทุกจาน
ข้าวทุกจาน
อาหารทุกอย่าง
อาหาร
อาหารทุกอย่าง
อย่ากินทิ้งขว้าง
อย่ากินทิ้งขว้าง
เป็นของมีค่า
เป็นของมีค่า
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ จบแล้วฮะอันนี้จบแล้ว
ลำบากหนักหนา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กว่าจะได้มา
อาจจะได้มา
จำไม่ได้แล้ว
เปลืองแรง
จำได้ไง
เปลืองคุณ
ผู้คนอดอยาก
อาหารทุกมื้อไม่ใช่หรอ นั่นคือผลิตผล
กิน เพื่ออยู่
ไม่ได้อยู่เพื่อกิน
อย่าเหนือผู้คนหนูขอขอบคุณ
แม้แต่เม็ดเดียว
เฮ้ยท่องไม่เหมือนกันเลยวะสาธุมอนสาธุ
อยู่คนละโรงเรียนไง
อะไรก็หลัง
ค่ะ
แมวน่ารักเอ้ยวันนี้วันเกิดวันเกิดพี่คนข้างหลังพี่ happy birthday หน่อยได้ไหมคะ
เร็ว
ใครคะคนข้างหลังเนี่ยลายโจรเหรอชื่อลายโจรเหรอ
ไม่ใช่
Happy birthday นะคะน้องชื่ออะไรวะเดี๋ยวอ่านชื่อน้อง Salmon Happy birthday ค่ะ
ขอบคุณครับ
บอสมาหาบอสมาหาบอสชี้มาหามา happy birthday มอน
ใช่เหรอ
หนูตามใช่หนูตามมา
เฮ้ยอย่าไปบังคับเพื่อนสิ
อะไรเขาบอกว่าจะ hap อยู่แล้ว
อ๋อ
นี่จีจีบอสบอสบอส happy birthday happy birthday
เดี๋ยวนะ
เอ้ยสวัสดีครับ
ทำไมมีอาชีพ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มีชีสองคน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปไปโดให้นะ ผมจะส่งดอกกุหลาบให้แมงมุมกัด
เดี๋ยวผมโอนให้สองสองร้อย
ขอบคุณครับ
hap ดี hap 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 ดี
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to me
เฉย
สุขสันต์วันเกิดครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
คนละคน
มอนหมอนเลิกแต่งตัวเป็นผี happy birthday ก่อนดิ
นี่แต่งตัวผีเลยอะ
ดีเอฟดีครับ